ถามกันมาเยอะเลยนะครับว่าจะอัปเกรด RAM หรือว่า SSD ก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะมาอธิบายให้ฟังกัน ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับผมว่า RAM ทำหน้าที่อะไร SSD ทำหน้าที่อะไร เราจะได้เลือกอัปเกรดให้เหมาะสมนะ ก่อนที่จะไปดูนะครับก็ฝากกดติดตามกดหัวใจกดบันทึกเพื่อเปิดการมองเห็นด้วยนะครับ สมมุติถ้าแรมเรา8กิกนะครับ ถ้าเราเปิดเกมไปด้วย เปิด YouTube ไปด้วย เปิด Facebook ไปด้วย บางทีเวลาเราเล่นเกมใช่ไหมครับ มันจะมีอาการกระตุก มีอาการ lag frame rate กระชาก frame rate ไม่เสถียร เพราะว่าแรมมันไม่พอ ทีนี้ถ้าเราอยากแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ เราก็ต้องเพิ่มแรมเข้าไปอีก8กิกนะครับ เป็น 16กิก พอแรมเราเยอะแล้วใช่ไหมครับ เวลาเราเล่นเกมไปด้วย เปิด YouTube เปิด Facebook ไปด้วย มันก็จะไม่เกิดอาการหน่วง มันก็จะไม่เกิดอาการเฟรมกระชากนะครับ เพราะว่าแรมมันเพียงพอส่งข้อมูลให้ CPU ส่งข้อมูลให้ CPU ประมวลผลเพียงพอนั่นเองนะครับผม การทำงานโดยรวมมันก็จะลื่นไหล ไม่ค่อย lag ไม่ค่อยกระตุก ไม่ค่อยกระชาก ต่อมาในส่วนของ SSD นะครับ SSD ทีนี้ถ้าคอมของทุกคนนะครับใช้ฮาร์ดดิสก์ ถ้าอยากให้คอมเปิดไว โหลดเกมไว อัปเดตโปรแกรม อัปเดต Windows ไวเนี่ยก็ต้องอัปเกรด SSD นะ การทำงานก็เหมือนกันกับฮาร์ดดิสก์เลยนะครับ แต่แค่มันทำให้คอมพิวเตอร์โดยรวมเนี่ยมันเร็วมากยิ่งขึ้นนะ แล้วยิ่งเป็นคอมเก่าๆนะครับ ถ้าอัปเกรดใส่ SSD เนี่ยโอ้โห เหมือนคอมได้คอมเครื่องใหม่เลยนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าพื้นที่เก็บข้อมูลของคอมพิวเตอร์เพื่อนๆเนี่ยมันใกล้เต็มแล้วนะครับ เราก็ต้องอัปเกรดเพิ่มเข้าไปนะครับ อย่างเช่นเราก็อัปเกรด SSD เพิ่มเข้าไปอีกสัก 1 ลูกนะครับ ทีนี้เราก็เริ่มรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเราจะอัปเกรด RAM หรือว่า SSD ก่อนกัน ถ้าเปิดคอมอัปเดตเกม เปิดเกมแล้วมันช้าก็อัปเกรด SSD ถ้าพื้นที่จะเต็มลงเกมได้น้อยก็อัปเกรด SSD ประมาณนี้นะครับ ผมก็เอาแนวทางที่ผมบอกเนี่ยลองไปเช็คสเปคคอมลองไปเช็คการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆดูว่าควรจะอัปเกรดอะไรนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดหัวใจกดบันทึกเป็นกำลังใจให้แอดป๊อกด้วยนะครับ บ๊ายบาย